สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบพ้อกับย่าศรี
พอลงมองอยู่
ไปรับคุณยายมาจากโรงพยาบาลหรอค่ะ
ลงมองอยู่แม่
<laughs> อาบน้ำสระหัวให้เรียบร้อย
ว่ามันใส่น้อนี่
ไปอยู่หันเพิ่นว่าบ่ได้อาบน้ำจักเที่ยเนาะ
จำได้แต่ห้องนี่คือมองเก่าอยู่
ก็
เออ
กับประตู
เออ
เอา
ยากระสอบหนึ่ง <laughs> เอาเมืองยาให้คุณยายค่ะเมืองยาให้คุณยาย
จื้อได้แล้วบ่บัดนี้
รักษาตามอาการ
หืม
จื้อได้แล้วบ่บัดนี้บ้านหลังนี้
หลงหลงลืมลืมค่ะหลงหลงลืมลืมเนาะ
พ่อ
เอา
พ่อจื้อได้อยู่
เออ
ยังเป็นหลงหลงลืมลืมอยู่
เออ
แต่ว่ามันใส
สารพัดยายาฆ่าเชื้อ
เป็นใส
ยาเบาหวาน
มันใส
ยาความดันยา
เป็นใส เบิ่งจั่งซี้ล่ะ
เกี่ยวกับระบบประสาท นัดอีกสองอาทิตย์ก็ไปอีก <laughs>
อืมจังหลง
สองอาทิตย์ก็จะไปหาคุณหมออีกแล้วเดือนเดือนหน้านัดสองเที่ยวพุ่นเด้
โอ้บ่อยากไป
เอ้ยบ่อยากไปก็สิได้
บ่อยากไป
มัน
ไปเนาะ
ก็ได้ไปคือเก่าแหละยาย
เข้ายานี่มันปวดหลาย
แต่เดี๋ยวก็เศร้าดอก
อืม
เข้ายานี่ปว
อย่าอย่ามาแล้วก็
เอา
ด
อย่าอย่าเดิน อย่าเดินบ่อยหลาย
ปวดว่ามันแขนสิขาด
ย่างบ่ค่อยได้ดอก อันนี้
ปวด
ย่าง
บ่แข็งแรง
แล้วก็ก็เสียบน้ำเกลือเสียบไอ้ยาใส่
เพราะว่า
อืม
เนาะ
น้ำตาลก็บ่ลงเด้
เออ
น้ำตาลก็บ่ลง หมอก็เลยให้ฉีดยามื้อละสองเที่ยบัดนี้ฉีดเช้าฉีดแลงสองสิบโมงเช้ากับสี่ทุ่ม <laughs> คนนอนแล้วมาปลุกกันฉีดยาแต่รุ่นนี้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เปลี่ยนมาให้จักสองทุ่มเนี่ยบางเที่ยหลับแล้วก็สิได้มาปลุกกันฉีดยาจนเออ
บ่ถามเพิ่นเว้ย
ค่ะก็ว่ากันไปเนาะตามรักษาตามอาการโอ้ยสารพัดยายานอนหลับยาคลายเครียดยารักษาปรับปรับไอ้ปรับธาตุนะปรับสมดุลธาตุก็
ครับ ขอ ขอยาเป็นหมอเป่าเพียงเว้ย
ตาก็บ่เห็นหุงพ่อตา
คือยาโรคไตค่ะยาโรคไตก็มียาเบาหวานก็เป็นยาฉีด
ตาก็มั่วมานี่หลงเบิด
เออ
อืม
ยาบำรุงยาบำรุงเลือดยาแก้อักเสบยาติดเชื้อในกระดูกจั่งซี้นะคะ
คนสิออก คนสิออกนี่ห้องนี้เลย
เออ
เพิ่นก็ให้มาบักหลายเนาะรักษาตามอาการถ้านัดไปอีกก็ไป
คนสิออก หลงคักหลงแน่ให้มาฮอดแม่
ไปตามหมอนัดนั่นนะคะเนาะ อืมหลงหลงลืมลืม <laughs> หลงบ้าน <laughs> หลงบ้านนะ
เอาไปอยู่เรือนผู้ใดเหรอวะ
แต่น่ารักคุณหมอทาฮอดเล็บให้เล็บแดงพยาบาลมาทาเล็บให้
โอ้ยอีนั่นล่ะ
มาทาเล็บให้นาง <laughs> นะก็ไปแพงฤทธิ์อยู่โรงพยาบาลนะอ่ะได้ฉายาแล้วได้ฉายา
แน่นอนแต่เฮ้ยพยาบาล
จับมือเราไปทาเล็บทา
มีฉายาพร้อมกัน
พยาบาลก็ไปรีบให้เว้ย
ลับโอ
เพิ่นก็เข้าใจค่ะคุณพยาบาลหมอก็เข้าใจเนาะค่ะมันเป็นในในแบบว่าอ่าผู้ชราผู้สูงวัยจั่งซี้น่ะเนาะเพิ่นเป็นวัยของเพิ่นเนาะค่ะเป็นวัยของเพิ่นที่แบบว่าเออจำได้แหน่จำบ่ได้แหน่จั่งซี้แหน่อันนี้
้ย
<laughs> คุณแม่เหมือนเหมือนเหมือนยาสีบ่คุณแม่ยาสีคือยาสีบ่ค่ะจ้ะก็เพิ่งไปรับมามาเมื่อตอนห้าโมงถึงบ้านห้าประมาณห้าโมงกว่าๆนี่ล่ะค่ะก็มาอาบน้ำสระผมให้ว่าอยู่หันบ่ได้อาบน้ำจักเที่ยจักมื้อละไปนอนโรงพยาบาลว่าซั่นว่าค่ะ
มะพร้าวให้มาคืองามเถอะวะ
อืม
บักพร้าวติ ต้นใด
นี่ดิ
อ๋ออัน
กรีดได้แล้วนะมันนั่นแล้ว
<laughs> บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดเนาะ
อาจารย์ไปใส่คือมีแต่
อ่าต้นบัก
ฮะ
อาจารย์ไปใส่
พร้าว อืม
จานไป
ก็จำจำได้แน่จำบ่ได้แน่นะ
แค่แม่ศูนย์ ไปใกล้แป้ง
กินยาเนาะก็กินยาบำรุงเอาค่ะบำรุงระบบประสาทจั่งซี้น่ะค่ะเพื่อกระตุ้น
ไปหาซื้อของข้างนอก
เดี๋ยวนี้
กระตุ้นความจำมัน
เออไปเมื่อกี้นี่พอยายกลับมาเพิ่นก็ออกไปต่อ
โอ้
เอ่อ ใครโทรมา
โอ้ย
จ้ะ
หลงบ่ทันแจ้งอยู่หลงหลาย
ค่ะก็ขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจยาสีเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว